ผู้ชายคนนี้เคยเฉียดตายมาแล้วด้วยอาการหัวใจล้มเหลว แต่วันนี้เขามีชีวิตรอดมาได้เพราะ หัวใจเทียม และเพื่อให้คุณผู้ชมเข้าใจถึงการทำงานของหัวใจของเราให้มากยิ่งขึ้น วันนี้ผมบุกมาที่ห้องผ่าตัดครับ และตอนนี้อยู่กับแพทย์ประจำสาขาวิชาศัลยศาสตร์หัวใจและทรวงอก ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรัญญาสากิยลักษณ์สวัสดีครับ อาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับ วันนี้ขอบุกมาที่นี่
ครับ
แล้วก็อยากถามหลายเรื่องเกี่ยวกับหัวใจกับอาจารย์นะครับ
ยินดีครับครับ
แรกเริ่มเลยเรารู้กันดีว่าหัวใจของเราขนาดประมาณกำมือนะ ของแต่ละคนก็จะเท่ากันใช่ไหมฮะแล้วก็มี4ห้อง
ใช่ ครับ ฮะ
อันนี้เป็นความเข้าใจที่ถูกต้องไหมครับอาจารย์
ก็ถูกต้องครับ
ครับ
แต่จริงๆคำว่ากำมือเนี่ยผมคิดว่าในความเป็นจริงมันไม่ใช่กำมือเดียวนะ
ครับ
จริงๆที่เราผ่าตัดหัวใจเนี่ยผมว่ามันจะประมาณ2กำปั้นรวมกัน
อ๋อรวมกันอย่างนี้นะหัวใจเราก็จะประมาณนี้
นะหัวใจคนเรา คือถ้ากำปั้นเดียวจะเล็กไปนิดนึง
จะเล็กไปหน่อย
นะครับต้องกล่าวก่อนว่าหัวใจเขาก็มีหน้าที่เดียวเลยคือปั๊มเลือด
ครับ ครับ
มันจะเหมือนปั๊มน้ำในตัวเรา
อ๋อฮะ
ทั้งหมดในร่างกายเนี่ยเราจะมีแค่หัวใจมีหน้าที่ปั๊มเลือด
ครับปั๊มสูบฉีดไปทุกที่เลยใช่ไหมฮะ
ทีนี้สูบฉีดไปทุกที่
ครับ
นี่เราต้องแบ่งเป็น2ฝั่ง
ครับ
ฝั่งขวากับฝั่งซ้าย
ฮะ
ฝั่งขวาเนี่ยเขาทำหน้าที่แค่สูบฉีดเลือดเข้าปอดอย่างเดียวปอดเนี่ยก็มีหน้าที่หายใจฟอกเลือด
ฮะรับออกซิเจนเข้าไป
จากเลือดดำให้เป็นเลือดแดงใช่
จากเลือดเสียเป็นเลือดดีเลือดเสียเป็นเลือดดีไปเลยฮะ
ใช่ ถูกต้อง ดังนั้นหัวใจห้องขวาเนี่ยมันจะไม่ใหญ่เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อปริมาณกล้ามเนื้อที่ใช้น้อยคราวนี้พอมาข้างซ้ายเลือดที่ฟอกแล้วจะลงมาที่ข้างซ้าย
ครับ
นะครับข้างซ้ายก็มีหน้าที่สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั้งร่างกาย
อ๋อเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายจะใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ใหญ่เพราะว่าจะต้องเลี้ยงตั้งแต่สมอง
ครับ
ยันปลายเท้า
อื
นะครับตับไตไส้พุงแขนขาหมดเลย
ม ครับงั้นฝั่งขวาจะเป็นเลือดที่ผ่านจากร่างกายเสร็จแล้วออกมาแล้วไปปอดก็เป็นเลือดที่ใช้งานไปแล้ว
ใช่ครับ
ส่วนฝั่งซ้ายฟอกจากปอดแล้วรับออกซิเจนมาใหม่เป็นเลือดดีเลือดแดงพร้อมจะ
เป็นเลือดแดง ใช่ใช่
สูบฉีดไปเลี้ยงใหม่
ปุ้มออกไปข้างนอกเลยเลี้ยงเลย
อ๋อฝั่งขวาฝั่งซ้ายต่างกันอย่างนี้
แล้วที่เด็ดก็คือว่า
ครับ
พอเขาออกจากหัวใจ
ฮะ
นะฮะ เลือดสองเส้นแรกเลย
ครับ
ที่เขาต้องออกไปเลี้ยง
ครับ
ก็คือเลี้ยงตัวเองก่อน
เลี้ยงหัวใจตัวเองก่อน
แล้วค่อยออกไปเลี้ยง
อืม
แขนขวาสมองซีกขวาสมองซีกซ้ายแขนซ้าย
อืม ครับ ครับคือพออาจารย์เล่ามาเนี่ยมันโอ้โฮเห็นความมหัศจรรย์ของหัวใจนะครับทำงานแบบนี้แต่ยังไม่เห็นภาพชัดเจนครับถ้าอยากเห็นจริงๆเนี่ยทำไงดีครับอาจารย์
ใช่ ครับ วันนี้ผมมีหัวใจหมู
หัวใจหมู
เราจะเอาหัวใจหมูมาผ่าโชว์ให้ดู
ทำไมเป็นหัวใจหมูครับ
ครับหัวใจหมูเนี่ยจริงๆแล้วเหมือนหัวใจคนมากเลยนะฮะมี4ห้องเหมือนกัน
เหรอครับ อ๋อ
มีห้องซ้ายห้องขวาห้องบนห้องล่างเหมือนจริง
เหมือนคนเลย
ขนาดก็เหมือนจริง เรามาพูดถึงเรื่องของหัวใจที่ว่ามี4ห้องก่อน
ครับ
นะครับว่า4ห้องเนี่ยมันยังไง
อันนี้นี่เราวางแบบไหนครับคือถ้าเป็นตำแหน่งของหัวใจคนนี่จะอยู่ยังไงครับ
ถ้าตำแหน่งจริงๆของคนนี้อยู่อย่างนี้ครับ
จะวางอย่างงี้ อยู่อย่างงี้
อย่างนี้นะครับแล้วก็จะมี
อันนี้คือถ้าสมมุติคนนอนอยู่ใช่ไหมครับหันหัวมาทางนี้
คนนอนอยู่ ผมจะเอาตัวผมเป็นตัวอย่างว่าหัวใจผมจะอยู่ไงหัวใจผมอยู่อย่างนี้
ครับ อยู่อย่างงี้อ๋อวางไว้อย่างงี้นะครับตำแหน่งนี้
นะครับ ใช่ครับนี่คือหัวใจเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นหัวใจห้องขวาบน
เฮ้ยอันนี้เหรอครับเป็นชิ้นๆติ่งๆแยกมาเนี่ยเหรอครับ
ครับ เป็นเหมือนติ่งๆใช่ครับซึ่งมันก็จะรับเลือดข้างบนทั้งหมดเลย
ครับ
เลือดดำข้างบนทั้งหมดมาอันนี้
ตั้งแต่สมองไล่ลงมา
ใช่นะครับ
ครับ
ส่วนเลือดข้างล่างทั้งหมดมันก็จะเป็นคู่อยู่ข้างล่างสองอันมารวมกัน
ครับ รับเลือดเสียมาก่อนเลือดที่ใช้งานไปแล้ว
รับเลือดเสียมาก่อนนะครับพอมันเข้ามาแล้วปุ๊บ
ครับ
มันก็จะ ผ่านลิ้นหัวใจลิ้นแรก
ครับ
เข้ามาในหัวใจ
ครับ
อันนี้เป็นหัวใจห้องขวา
ครับ
อันนี้มันก็จะบีบ
คือขวาล่างไหมครับอันนี้
ขวาล่างใช่ทีนี้พออันนี้มันก็จะบีบเลือดนะครับมันจะมีลิ้นเนี่ยพอกันไม่ให้เลือดมันย้อนกลับพอมันบีบทีหนึ่งเลือดจะไปได้ทางเดียวคือไปทางนี้เท่านั้น
ครับ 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 ครับ
ก็คือผ่านเส้นนี้
อืม
เส้นนี้เนี่ยก็เป็นเส้นเลือดใหญ่เส้นนี้จะส่งเลือดไปเลี้ยงที่ปอด
ครับ
นะครับ
เส้นนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าเนี่ยกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยห้องขวาล่างนะครับมันก็จะบีบเลือดเลือดก็จะผ่านเส้นเลือดเส้นนี้ไปที่ปอด
ครับ อืม ครับ ครับ
เลือดดำก็จะไปที่ปอดเพื่อจะไปฟอก
ครับกล้ามเนื้อหัวใจที่พูดถึงเนี่ยมันของคนเรากับหมูอย่างงี้เหมือนกันไหมครับ
ครับ เหมือนกันฮะใกล้เคียงกัน
กล้ามเนื้อเราเป็นอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับ เป็นอย่างเงี้ยครับ
หนาๆหน่อย
เป็นหนาๆหน่อยแต่กล้ามเนื้อหัวใจมันจะมีเป็นลำเป็นเส้น
อืม
ที่แตกต่างกัน
ครับ
แล้วก็ความสามารถก็แตกต่างกันเพราะว่าอันเนี้ยของเขาเนี่ยเขาจะเต้นของเขาไปได้เรื่อยๆ
ครับ อืม
เต้นไม่หยุดเลย
ครับ
นะครับโดยที่ว่าของเสียที่คั่งสามารถจะกำจัดไปได้ในเวลาเดียวกัน
ครับอ๋อถ้าสมมุติเทียบเป็นกล้ามเนื้อส่วนอื่นอย่างขาแขนเวลาเราออกกำลังกายหนักๆเราจะรู้สึกล้าเมื่อย
คุณออกกำลังกายคุณทำไป มันจะล้าขึ้นเรื่อยๆแล้วมันสุดท้ายมันจะไม่ไหว
ครับ
นะครับเพราะว่า
นั่นเป็นเพราะมีของเสียเกิดขึ้นในกล้ามเนื้อใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่มีการล้าเกิดขึ้น
ครับ
นะครับแต่กล้ามเนื้อหัวใจถ้าได้รับไม่มีพยาธิสภาพเนี่ยมันเต้นกับมันมาได้เรื่อยๆ
ครับ อืม
จะสังเกตเห็นว่าตรงบริเวณระหว่าง ไอ้เนื้อแดงๆกับเนื้อขาวๆซึ่งเป็นเส้นเลือดเนี่ย
ครับ
มันจะมีนี่ฮะเขาเรียกลิ้นหัวใจ
นี่คือ อ๋อบางๆอย่างงี้เลยเหรอครับ
บางๆครับมี3อันนั้นถ้าเกิดมันประกบเป็นอย่างนี้ปุ๊บใน3อันเนี้ยมันก็จะประกบกันมีอันเห็นไหมฮะ
ครับ
มันก็จะประกบกัน
อ๋อพอประกบกันก็ปิดรูนั่นได้
ประกบก็ปิดรู
ครับ
พอไอ้นี่บีบมันก็อ้าออกปล่อยเลือดไหลออกมา
ครับ ครับ
พอมันคลายตัวไอ้นี่จะกลับมาปิดมันเหมือนเดิม
อ๋อเหมือนหล่นลงมาแล้วปิดกันอื
ใช่ใช่นะครับ
ม
ซ้ายคราวนี้เรามาต่อเรื่องของนี่ห้องขวา
ครับ
ที่ผมว่าไม่ใหญ่
ครับ
ทีนี้มาดูห้องซ้ายนะครับ
ครับอืม
คราวนี้ผมจะฝานอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับ
ฝานให้ดูว่าเพื่อให้ดูเส้นผ่าศูนย์กลางอันนี้เป็นภาพเดียวกับที่เราเห็นใน CT สแกน นะครับเป็นภาพเดียวกันนะครับ
อืม ตัดเหมือนตัดตามขวางอย่างงี้นะครับ
ครับตัดตามขวางเพื่อให้เปรียบเทียบให้เห็นว่า หัวใจสองข้างต่างกันยังไง นั้นอันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเลือดที่ฟอกแล้วนะครับเมื่อกี้ไปปอดแล้วนะ
ครับ
กลับมาเข้าหัวใจอันนี้เป็นห้อง ซ้ายบน
ซ้ายบน
นั้นปอดฟอกเสร็จจะกลับมาที่ห้องนี้ก่อนมันก็จะรวมเลือดจากฝั่งซ้ายฝั่งขวา
ครับ
คราวนี้พอมันลงมาปุ๊บมันก็จะวิ่งจากห้องซ้ายบนลงห้องซ้ายล่างนี่ไงฮะ
ครับอ๋อมาทะลุตรงนี้
ใช่ซึ่งตรงนี้ก็จะมีลิ้นหัวใจอีกลิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นเลือดก็จะลงมาที่ห้องนี้โดยที่ว่ามันจะไม่ย้อนกลับไอ้โรคลิ้นหัวใจรั่วในผู้ใหญ่
ครับ
ที่เจอบ่อยๆจะเจอที่ลิ้นนี้
อ๋อเหรอครับ
ครับอาจจะเจอจากความดันสูงนานๆทำให้ตรงนี้มันรับน้ำหนักไม่ไหว
ครับ
แล้วก็ขาดพอขาดเสร็จมันก็ไม่ประกบกันอีกต่อไป
ครับอ๋อเป็นอย่างงี้นี่เองอุ๊ยนี่ครั้งแรกเลยนะครับที่เห็นการชำแหละหัวใจแล้วรู้ว่าเส้นเลือดเป็นยังไงลิ้นหัวใจอะไรหน้าตาแบบไหนคือเดิมเราเข้าใจว่าผ่าหัวใจปุ๊บเนี่ยครับสมมุติอะอันนี้เป็นหัวใจหมูอีกชิ้นหนึ่ง
ครับ ครับ
เข้าใจว่าหัวใจเป็นอย่างงี้ใช่ไหมครับผ่าปุ๊บจะเห็นหัวใจห้องหัวใจ1 2 3 4
ใช่แล้วเราจะบางทีคิดว่ามันเรียงกันเหมือนบ้านนะใช่ไหมปรากฏไม่มันก็ไม่เชิงคือจะหา
ครับ มันก็ไม่ใช่อย่างงั้น
plane ที่จะเห็นสี่อันและอธิบายให้เห็นชัดเนี่ยยากมาก
ครับ ครับ
ถ้าฝาแนวนี้ดีๆอาจจะได้
ครับ
นะครับอาจจะได้ห้องนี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 ้แต่ถ้าดูอย่างเงี้ยพอเห็น
ครับ ถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างงี้มองเห็นใช่ไหมครับอันนี้เป็น
นะครับ ขวาบนขวาล่างซ้ายบนซ้ายล่าง
ขวาบนขวาล่าง อ๋อ
เส้นเลือดใหญ่สองเส้น
ครับ คือฝั่งบนก็จะเล็กกว่า
ใช่
ฝั่งขวาจะเล็กกว่าฝั่งซ้าย
ถูกต้อง
อาจารย์ครับหัวใจของคนเราเนี่ยเอาจำลองจากหัวใจหมูก็ได้ ถ้าอาการผิดปกติจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดจากอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ครับ เอาที่แบบพบบ่อยๆแล้วกันนะครับอันแรก
ครับ
คือเส้นเลือดตีบก็คือเส้นเลือดเนี่ยแทนที่มันจะเป็นโล่งไปตลอดทางมันก็มีแคลเซียมมีของเสียมาพอก
ครับ อ๋อ
ถ้าพอกมากๆสมมติอันนี้มันตีบปิดสนิทไปเลยถามว่าเลือดตรงนี้ก็ไม่มีไปเลี้ยงตัวมันเอง
ครับ ครับ
กล้ามเนื้อส่วนนี้ก็จะขาดเลือด
ครับ
นะครับมันก็จะมีขาด2แบบถ้าขาดเฉียบพลันคือวันดีคืนดีมันปิดชึบอย่างนี้เลยไอ้ตรงนี้ตายเลยเพราะว่ามันไม่ชิน
ครับ อืม พอไอ้นี่ตายเราตายด้วยไหมครับ
ขึ้นกับว่าเป็นมากเป็นน้อยแค่ไหน
ครับ
ถ้าสมมติกว้างขนาดนี้
ครับ
เราตาย
ครับ
ถ้าเป็นน้อยๆเราก็อาจจะแค่หัวใจล้มเหลว
โอ๊ยฟังว่าหัวใจล้มเหลวยังไม่ตายเหรอครับ
ครับ ยังไม่ตายครับก็คือสมมติว่าเลือดไปเลี้ยงปกติ
ครับ
มันบีบได้ จริงๆหัวใจไม่ได้บีบ 100% แต่ถ้าเผื่อกล้ามเนื้อมันตายไปครึ่งหนึ่ง
ครับ
มันก็อาจจะบีบได้เหลือแค่ 50% นะครับแต่ในความ
อืมเรายังมีชีวิตอยู่ได้แต่มันจะเป็นไงครับร่างกายจะเป็นไง
อยู่ได้ ถ้าหัวใจมันบีบตัวได้ไม่ดี
ครับ
นะครับมันก็ขับปัสสาวะได้ไม่ดี
อืม
ของเสียขับได้ไม่ดีนะครับเราก็จะมีการเหนื่อยง่าย
ครับ ครับ
นะครับนอนราบไม่ได้ขาบวมน้ำท่วมปอดบ่อย
อ้อ อ้อ ครับ
นะครับอันนี้ในกลุ่มที่เป็นหัวใจล้มเหลว
แน่นหน้าอกอะไรงี้อาการ
แน่นหน้าอกก็คืออาการที่ขาดเลือดอย่างเดียว
ครับ
อาการแน่นหน้าอกจะเปรียบเสมือนเวลาเราขาดเลือดที่แขนสมมติผมเอาชะน็อตไปรัดแขนคุณนานๆคุณจะเริ่มปวด
ครับ ครับใช่ๆ
ใช่ไหมอาการเดียวกันกล้ามเนื้อขาดเลือดนานๆจะเริ่มปวดปวดแบบแน่นหน้าอก
อืม ครับ ครับ
ร้าวไปกรามซ้ายร้าวลงแขน
อ๋อ ถ้าคนบอกว่าที่รู้สึกปวดแน่นหน้าอกนี่ก็คือหัวใจขาดเลือดนี่แหละ
ส่วนใหญ่
อืมอา หลายท่านสังคมเมืองเป็นกันเยอะครับทีนี้อาการอื่นๆเกี่ยวกับโรคของหัวใจมีอะไรบ้างไหมครับอย่าง
เป็นกันเยอะ ก็ลิ้นหัวใจที่เราเกริ่นตอนที่ชำแหละว่า
อา ครับ
ลิ้นเนี้ยถ้ามันเสื่อมสภาพนะครับซึ่งลิ้นหัวใจเสื่อมสภาพเป็นโรคที่พบมาตั้งแต่นานละ
ครับ ครับ
สมัยก่อนเป็นเรื่องของโรคหัวใจรูมาติกนะครับแล้วก็ต่อมาโรคนี้น้อยลงเพราะว่ามีการรักษาที่ดีขึ้นก็มาเป็นเรื่องของโรคหัวใจเสื่อมสภาพ
ครับ อืม ครับ
นะครับถ้าเป็นลิ้นหนึ่งก็จะรั่วลิ้นที่อยู่ระหว่างห้องซ้ายบนห้องซ้ายล่างมักจะรั่ว
อืม ครับ
นะครับแต่ถ้าลิ้นที่อยู่ตรงทางออกอันนี้นะครับมักจะตีบ
อืม
คือมันจะไม่บางเงี้ยมันจะหนาแล้วมีแคลเซียมหินปูนจับกันแบบเรียกว่าแน่นมากเลย
ครับ อืม
ก็จะตีบ
แบบมันไม่สามารถทำงานเหมือนเดิม
ใช่เปิดก็ไม่ได้เต็มที่
พลิ้วเปิดปิดไม่ได้แล้ว
ปกติเปิดอย่างนี้ 100% นี่เปิดได้แค่นี้เปิดได้รูไม่ถึงเซน
ครับ อืม
เลือดก็จะออกมาไม่ได้
มันมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้เรามีปัญหาเกี่ยวกับลิ้นหัวใจครับ
คือบางปัจจัยก็ควบคุมไม่ได้นะฮะ
ครับ
อย่างเช่นว่าลิ้นบางคนเนี่ยแทนจะเป็น3ลิ้นเป็น2ลิ้นแต่กำเนิดทำงานได้ดี
อ๋อ ครับ
แต่ว่าจริงๆเลือดเนี่ยมันมีโฟลว์ที่ไม่ปกติ
ครับ
นะครับพวกนี้ก็จะมีโอกาสเกิดลิ้นหัวใจตีบได้สูงกว่า
อืม
นะครับเรื่องของโรค เบาหวานความดันเองก็มีส่วนนะครับแล้วก็อย่างว่าอายุมากแต่ก่อนคนอาจจะอายุแค่60เดี๋ยวนี้80
ครับ
90โอกาสที่จะมีลิ้นหัวใจตีบมันก็สูงขึ้นอีก
ครับ เพราะมันทำงานมากขึ้น
ใช่
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเลยก็ไม่เกี่ยวกันก็เป็นเรื่องของลิ้นหัวใจติดเชื้อก็เป็นได้นะครับ
อืม เหรอครับ
ครับ
ครับเรื่องกล้ามเนื้อหัวใจล่ะครับเพราะกล้ามเนื้อหัวใจเนี่ยอย่างที่อาจารย์เกริ่นไว้ว่าทำงานตลอดเวลาเลยแล้วก็ไม่มีหยุดไม่มีล้าของเสียที่เกิดก็สามารถจัดการออกไปได้
ฮะ ใช่ ครับ
โรคเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจมีอะไรยังไงบ้างครับ
คือจริงๆโรคที่พบบ่อยมี2โรค
ครับ
อันหนึ่งเลยก็คือพอเลือดไม่ไปเลี้ยง
ครับ
กล้ามเนื้อมันก็เสื่อมสภาพ
ครับ
มีตายบ้างอาจจะไม่ถึงกับตายแต่ทำงานไม่ไหว
อืม
เพราะเลือดไม่พอ
ล้าอย่างเงี้ย เหรอ
demand supply ฮะมันก็จะบีบไม่ไหว
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มหนึ่ง
ครับ
อีกกลุ่มหนึ่งเป็นที่กล้ามเนื้อล้วนๆเลย
ครับ
ก็คือไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดเส้นเลือดถ้าไปฉีดสีเส้นเลือดปกติ
อืม
แต่กล้ามเนื้อไม่ทำงานอันนี้ก็เป็นพยาธิสภาพที่ตรงกล้ามเนื้อ
เอ๊ะ เป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
ส่วนหนึ่งเนี่ยภาษาอังกฤษเรียก idiopathic แปลว่าไม่ทราบสาเหตุนะครับ
เหรอ เป็นเองอยู่เฉยๆเป็นขึ้นมา
ยังณวันนี้ยังไม่สามารถจะบอกได้ว่าเกิดจากอะไร
โอ้โฮ ครับ
ในส่วนหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งมีการติดเชื้อนะครับและเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องคนไข้คนหนึ่งที่เขาติดเชื้อไวรัสทำให้กล้ามเนื้อหัวใจไม่ทำงาน
อืม แล้วบางอย่างเนี่ยเราเคยได้ยินเขาพูดกันแชร์กันใน Social Media ต่างๆครับอย่างเช่นถ้ารู้สึกว่าแน่นหน้าอกมันจะเป็นโรคหัวใจนะให้เรา จามแรงๆมันจะช่วยเนี่ยหรือว่าตบกระตุ้นอะไรแบบนี้อาจารย์เคยเห็นไหมครับ
ฮะ ผมก็ได้มาในมีเขียนอยู่ประจำนะครับเรื่องให้จามแรงๆอาจจะลึกๆกั้นเอาไว้
ครับ ครับ อา
พวกนี้ไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่สามารถอธิบายได้ทางการแพทย์ว่ามันจะช่วยอะไรได้เลย
อ้าวเหรอครับ ครับ
นะครับในความเป็นจริงไม่เกี่ยวเลยครับนะ
พอจะมีอะไรที่มันจะไป หลักการอะไรจะไปคล้ายๆหรือเขาจะพยายามจะดึงมาให้มันมาเกี่ยวข้องกันได้บ้างไหมครับ
ไม่เลยฮะไม่เลยครับ
ไม่เลยนะครับ
ไม่เลยฮะคือเอาเรามาว่ากันก่อนว่าถ้าเป็นโรค หัวใจขาดเลือด
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากหัวใจมันทำงานหนักแต่เลือดไปเลี้ยงมันไม่พอ
ครับ
อันนี้เราก็ต้องเรียกว่าหนึ่งก็คือต้องหยุดทำงานไอ้ที่มันหนักแน่ๆนะครับไม่แน่คือต้องทำให้หัวใจมันเต้นช้าลงก่อน
อืม ครับ
ซึ่งจริงๆเราไม่สามารถทำได้เอง
ครับ
นะครับโดยหลักการจริงๆก็คือต้องไปหา แพทย์ต้องไปโรงพยาบาลที่ให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็นเรื่องของจังหวะหัวใจที่มันเต้นไม่เป็นจังหวะ
ครับ
นะครับอันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าก็ต้องไปหาแพทย์
ครับ
ยกเว้นในปัจจุบันมันก็จะมีเครื่องกระตุ้นแบบที่มันเป็นอัตโนมัติ ก็ถ้ามีเครื่องนั้นเนี่ย
อืม
นะครับเช่นตามสนามบิน
ครับ
นะครับก็เอามาแปะดู
ครับ
ในกรณีที่เรายังไม่มีบุคลากรทางการแพทย์แต่ว่าอาจจะมาหายใจลึกจะมาจามมันนั้นไม่ช่วยครับไม่ได้ครับ
ครับ ไม่ได้นะครับ ครับ ที่บอกว่าเป็นเครื่องเนี่ยหมายถึงว่าถ้ารู้สึกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกแล้วฉุกเฉินตรงนั้นมันจะมีเหมือนเครื่องปั๊มเงี้ยเหรอครับใช้ไฟฟ้าไหมอาจารย์
ใช่ ไม่ได้ปั๊มนะฮะสำหรับคือหัวใจเนี่ยในกลุ่มที่เป็นเยอะมากๆมันก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะ
กระตุ้นเหรอครับ ครับ
นะครับเขาเรียกภาษาอังกฤษ fibrillation คือแทนที่มันจะบีบอย่างนี้
ครับ
มันพลิ้วอะไรแบบนี้มันจะไม่มีมันไม่ coordinate
โอ้มีเต้นแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มีฮะอันนั้นที่
อืม
อันนั้นถ้าช็อกปุ๊บมันก็จะกลับมาเต้นใหม่
ครับ
เหมือนกล้ามเนื้อทุกกล้ามเนื้อเนี่ยที่มันมีประจุไฟฟ้าเนี่ย
ครับ
มันต่างคนต่างทำงานนะ
ครับ
ไอ้อันนี้บีบไอ้อันนี้คลายคือปกติมันต้องบีบพร้อมกัน
อ๋อ มันควรจะเป็นจังหวะพร้อมกันอย่างงี้
ใช่ ฮะ
แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างงี้มันจะเต้นไงครับมันจะเต้น
มันจะแบบ มันจะแบบพลิ้วไปหมดเลยมันจะไม่มีใครบีบตัวคน
เหรอครับ อ๋อ
คือมันจะเป็นกล้ามเนื้อเล็กๆใช่ไหมฮะไอ้คนนี้บีบไอ้คนนี้คลายไอ้คนนี้บีบไปทางนั้นทางนี้
ครับ อืม มันจะไม่ประสานกัน
ไม่ประสานกันใช่
ต่างคนต่างดึง
ถ้าประสานกันจริงๆนะฮะ
ครับ
บนล่างบนล่างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อันเนี้ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่คนไข้เสียชีวิต
ครับ
ถ้าคุณสามารถช็อกมันออกมาได้ปุ๊บมันจะกลับมาเต้นปึ๊บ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 เพราะนั้น
อืม อืม
ช็อกเร็วที่สุดเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับที่เหมือนเป็นเครื่อง
เรียกว่า ถ้าในหนัง
ใช้ไฟปึ้ง
วางแล้วปึ้งนะครับรู้สึกเราก็จะมีแถวนี้
แล้วก็กระตุกขึ้น
แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเครื่องสำหรับให้คนที่ใช้ไม่เป็นทำเป็น
ใช่ไหมครับ
automatic
ให้คนที่ใช้ไม่เป็นทำ
คือถ้าคุณเจอคนเป็นลมหมดสติ
ครับ
แล้วเราก็วิ่งเข้าไปดูปุ๊บ
ครับ
นะดูเขียวๆดูอะไรเงี้ยเราก็ต้องสงสัยว่าก็เป็นโรคหัวใจ
ครับ
คือมันอาจจะเป็นโรคอื่นก็ได้แต่ว่าโอเคว่าถ้าเป็นโรคหัวใจเราก็สามารถ
อืม แล้วหัวใจหยุดเต้น
มันจะเต้นแบบไม่เป็นจังหวะ
ครับ
เราก็ให้เอาตัวเนี้ยถ้ามีกล่องนี้อยู่เอามาแปะปุ๊บปุ๊บ
ครับ
เขาจะมีเขียนอะไรมาให้แปะ
ครับ
เปิดแล้วแปะแปะเสร็จปุ๊บเขาจะอ่านว่ามันเป็นแบบช็อกได้หรือไม่ได้
ครับ
ถ้าเป็นแบบช็อกแล้วดี มันก็จะบอกว่าเป็นแบบเนี้ยเป็นแบบช็อกแล้วดีเตรียมช็อกแล้วมันก็ช็อกให้เลยหรือบางทีบอก
ครับ อืม
ชาร์จพร้อมให้คุณกดปุ่มอย่างเดียว อันนี้คือสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนี้เลย
อ๋อ อัตโนมัติเลยนะครับแค่กดปุ่ม
ใช่ ยังมี
อืมแล้วที่เราเห็นอย่างเงี้ยครับ
ครับ อันนั้นก็คือ
ปั๊มอย่างงี้
หัวใจคุณไม่เต้น
เป่าปากบ้างปั๊มงี้บ้างอะไรเงี้ย
หัวใจคุณไม่เต้นอยู่ข้างใน
ครับ ครับ
มันไม่เต้นใช่ไหมฮะ
ครับ
คุณก็ ตอนนี้เป็นกระดูกหน้าอกเพราะฉะนั้นเวลาคุณปั๊มหัวใจเนี่ยคุณบีบเงี้ย
ครับ อย่างงี้นะครับ
แล้วคลายบีบแล้วคลายเนี่ยมันก็เป็นการบีบให้หัวใจมันปั๊มเลือด
อ๋อ โอ้โฮอาจารย์บีบแรงมากเลย
ใช่
เราต้องบีบน้ำหนักประมาณอย่างงี้ครับ
ใช่นั่น ถูกต้องถูกต้อง แต่พอมีกระดูกมันต้องหนักกว่านี้นะเพราะมันต้องนั่นนะเพราะฉะนั้นไอการที่ทำ
อืม ครับ
CPR ที่เขาเรียกนะฮะ
ครับ
ก็คือเป็นการช่วยบีบคือเราไม่สามารถจะเอามือล้วงเข้าไปบีบอย่างนี้ได้
ครับ
นั้นดีที่สุดที่ทำได้ก็คือว่าดันกระดูกหน้าอกลงไปให้มันบีบแล้วคลายบีบแล้วคลาย
ครับ ลักษณะของมือควรจะเป็นไงครับ
คือก็ส่วนใหญ่ที่นิยมทำกันคือเอามือขวาแล้วเอามือซ้ายเนี่ยกำไว้อย่างนี้
ครับ
แม้แล้วใช้ตรงนี้ กด
ครับกดไป
จึกๆนะฮะ
อืม โดยออกแรงหนักพอสมควรนะคุณ
ก็ประมาณน้ำหนักเราโถมลงไป
โถมไป
เหตุผลที่ทำอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
บางทีต้องทำนาน
ครับ
ถ้าคุณใช้แขนอัดอย่างเงี้ยแป๊บเดียวคุณก็ล้าเพราะตัวนี้ไม่ใช่กล้ามเนื้อหัวใจ
เมื่อยอืม ครับ งี้
ครับโดนโถมลงไปแล้วก็ผ่อนตัวมันก็จะบีบให้หมดตัวเนี้ยเป๊ะเลย
อืม อ๋อ อืม
ครับ
ถ้ากล้ามเนื้อหัวใจมันล้มเหลว
ฮะ
แต่เรายังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่ได้แต่หัวใจทำงานไม่ได้เหมือนเดิมเนี่ย
ครับ
แล้วเราจะทำไงต่อไปครับมันมีวิธีการรักษายังไงบ้างอาจารย์
คือก็คงต้องไล่ลำดับคร่าวๆนะฮะว่ามันก็มีตั้งแต่เป็นน้อยยันเป็นมาก
ครับ ครับ
นะครับเป็นน้อยอาการก็น้อยเป็นมากอาการก็มาก
ครับ เป็นน้อยอาการน้อยนี่แค่ไหนเป็นยังไงบ้างครับ
อาการน้อยเช่นอยู่เฉยๆเหมือนคนปกติแต่พอให้ออกแรงออกไม่ได้เช่นพอขึ้นบันไดเหนื่อย
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ถ้าไม่ทำอะไรโอเคเหมือนคนปกติ
อืมแต่ก่อนอาจจะทำได้ออกกำลังกายหนักๆได้
แต่ก่อนสามารถวิ่งจ็อกกิ้งได้5กิโลเดี๋ยวนี้แค่เดินโลเดียวก็เหนื่อยแล้วแต่ถ้าอยู่ธรรมดาปกติก็ไม่เหนื่อย
อืมครับ เหนื่อยแล้ว ไม่มีอาการอื่นอาการอื่นจะไม่มีร่วมด้วยอันนี้ยังถือว่าเป็นน้อย
ใช่ไม่มี ครับครับ
ถ้าเป็นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ
เป็นมากเอาแบบที่สุดเลยนะฮะนั่งเฉยๆก็เหนื่อย
ครับ อุ๊ย
นอนราบไม่ได้แบบคือทำอะไรไม่ได้เลยนั่งเฉยๆก็เหนื่อย
ครับ โอ้โฮ
ต้องดมออกซิเจน
เหรอครับ
แล้วก็กลุ่มนี้ก็อาจจะถึงจุดที่ว่าน้ำท่วมปอดบ่อย
ครับ
เข้าออกโรงพยาบาลบ่อย
แต่ยังมีชีวิตอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ครับ
อุ๊ยมีแบบนี้ด้วยเหรอครับ
มีครับมี
อันนี้เรียกว่าหัวใจล้มเหลวใช่ไหมครับ
หัวใจล้มเหลวระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายด้วยคือถ้าเกินนี้คือ
ใช่ เกินนี้ก็คือ
ไม่รอดแล้ว
ครับหมดระยะครับ
อ๋อ ครับถ้าเริ่มหัวใจล้มเหลวตั้งแต่เป็นน้อยๆเนี่ยนะครับ
ฮะ
มันจะพัฒนาไปจนเป็นมากๆอย่างที่อาจารย์ว่าไหมครับ
ถ้าไม่ได้รับการดูแลรักษาที่ดีในส่วนใหญ่นะฮะแต่ถ้าเราดูแลรักษาให้ดี
ครับ ครับ ครับ
ก็สามารถป้องกันให้มันเป็นระยะมากได้
ครับ
นะครับก็มีคนไข้หลายรายที่ อาจจะมาหาหมอ
ครับ
ตอนที่มันเป็นระยะสุดท้ายแล้ว
อืม
ก็เกินเยียวยาบางคนมาระยะแรกเราก็แก้ไขได้ยิ่งถ้าสาเหตุมาจากเส้นเลือดตีบ
ครับ ครับ
สาเหตุมาจากลิ้นหัวใจรั่ว
อืม
ลิ้นหัวใจตีบ
ครับ
ก็รีบไปผ่าตัดรักษาซะ
ครับ
บางกลุ่มแค่ความดันสูง
ครับ
ก็ต้องควบคุมเปลี่ยนไลฟ์สไตล์
อืม
นะฮะงดเกลืองด
ครับ
แล้วก็รวมทั้ง รับประทานยาลดความดันในกรณีที่ต้องใช้ทานยาสม่ำเสมอเบาหวานควบคุมได้สม่ำเสมอ
ครับ อืม ครับ
งดสูบบุหรี่อันนี้ก็เรียกว่า 80% น่ะ
ครับ
ไม่มีการจะ progress ไปเป็นระยะแย่กว่าเดิมใช่นะครับแล้วก็จะมีกลุ่มที่แบบเกินเยียวยา
ไม่แย่ไปกว่าเดิม อืม ครับ
ทั้งอาจจะมาช้าเกินไปหรือไม่เกี่ยว
ครับ ครับ
นะครับอย่างที่บอกมันจะมีกลุ่มที่ว่ากล้ามเนื้อเสื่อมที่ไม่เกี่ยวกับเส้นเลือดไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ครับ
อันนี้ทำอะไรไม่ได้
อืม
เราก็ได้ให้แต่ยาแก้ตามอาการ
ครับ
แล้วก็บางคนก็ประคองไปได้เรื่อย
ครับมันนานแค่ไหนครับอาจารย์จากเริ่มเป็นจนถึงจะเหรอครับ
ๆบอกไม่ได้ บอกไม่ได้บางคนก็สามารถจะอยู่ได้10
คนเราก็ไม่เท่ากัน
ปีบางคนก็เร็ว
อ๋อ ครับ
บอกอันนี้บอกยาก
แล้วถ้าที่สุดแล้วล่ะครับจนสุดแล้ว
ครับ
ใช้ยาไม่ได้เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตก็ยังเป็นอยู่
ก็คือหัวใจไม่ทำงานแล้วบีบไม่ไหวแล้วแต่ก่อนบีบอย่างนี้ตอนนี้มันแงะแงะบีบไม่ได้
ครับ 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 อ๋ออย่างงี้ใช่ไหมครับหัวใจก็จะบีบอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าตอนนี้มันไม่บีบเลยเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องเอาหัวใจใหม่ที่มันบีบตัวได้ไปใส่แทน
อุ๊ย อาจารย์ครับเอาหัวใจเราออกหัวใจคนอื่นมาเย็บใส่อย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อย่างงั้นเหรอครับเปลี่ยนหัวใจเลยเหรอครับ
ครับ เปลี่ยนหัวใจครับ
อื้อฮือ
เอาอันนี้ออก
ครับ
เอาอันใหม่ใส่
จากที่คนเขาบริจาค
ก็จะเป็นคนที่บริจาค
ครับ
สมองตายทางกฎหมาย
ครับ
ญาติยินยอมบริจาค
อืม
หัวใจมาจากคนที่น้ำหนักส่วนสูงใกล้เคียงกัน
ครับ
กรุ๊ปเลือดแมทกัน
ครับ
นะครับหรือเป็นกรุ๊ปเดียวกันยิ่งดี
ครับ
นะครับ
คือก็ต้องดูว่าเข้ากันได้ให้ได้มากที่สุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อาจารย์ครับการเปลี่ยนหัวใจถ้ามีปัญหาเนี่ยเปลี่ยนได้ทุกรายทุกกรณีไหมครับ
ไม่ทุกกรณีครับ
มีกรณีไหนบ้างที่เปลี่ยนไม่ได้
คือมีบางกรณีเนี่ยอย่างเช่นผู้ป่วยอายุมากเกินไปเปลี่ยนไม่ได้
เท่าไรครับมากเกินไป
ตอนนี้เราตัดที่ประมาณ70
ครับ
แต่อาจจะ70ถ้ามาดูประเมินกันแล้วดูแข็งแรงดีก็อาจจะทำ
อืม ครับ
คือพออายุสูงเนี่ยฮะโอกาสเกิดโรคแทรกซ้อนจะเยอะ
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเปลี่ยนหัวใจแล้วจะต้องกินยากดภูมิคุ้มกัน
อืมยากดภูมิคุ้มกันครับ
นั้นบางทีก็เจอ ใช่ เพราะว่ามันเป็นหัวใจคนอื่นต้องกดภูมิเอาไว้นะครับ
ครับ อืม
อาจจะมีคนไข้ที่มีประวัติเป็นมะเร็งมาก่อน
ครับ
การกดภูมิคุ้มกันอาจจะทำให้มะเร็งมัน กำเริบได้นะครับอีกกรณีก็คือ
อ๋อครับ
ถ้าเราจะเปลี่ยนแต่หัวใจเราต้องมั่นใจว่าปอดเราเนี่ยปกติ
ครับ
ความดันปอดปกติ
อ๋อ
ถ้าความดันปอดสูงเนี่ยหัวใจห้องนี้ มันจะทำงานไม่ไหว
ครับ
นั่นใส่ไปมันทำงานไม่ไหว
ไม่มีประโยชน์
เพราะฉะนั้นกรณีของคนไข้ที่มีความดันปอดสูง
ครับ
ในอดีต จะต้องเปลี่ยนยกยวงเอาทั้งหัวใจและทั้งปอดมาทั้งยวง
อืม แล้วปอดด้วยโอ้โฮ
ใช่เพราะปอดมันก็ไม่ดีด้วย
ครับ
นะครับซึ่งผลการรักษาของการเปลี่ยนปอดและหัวใจยกยวงไม่ดีเท่าเปลี่ยนหัวใจอย่างเดียว
อ๋อครับ
นั่นก็ปัจจุบันก็ได้เปลี่ยนการรักษาเป็นว่าโอเคถ้าเปลี่ยนไม่ได้
ครับ
นะครับเปลี่ยนไม่ได้ในกรณีไหนก็ตาม เอาหัวใจเทียมมาใช้ก่อน
หัวใจเทียมเหรอครับ
ใช่ครับ
หัวใจเทียมหน้าตาเป็นไงครับอาจารย์
หัวใจเทียมเนี่ยจริงๆแล้วหน้าตาจะไม่เหมือนหัวใจจริง
ครับ
นะฮะและจริงๆการที่เรียกหัวใจเทียมนั้นเรียกเพื่อความเข้าใจง่ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น
อ้าว
ไม่ได้คือถ้าว่ากันตามตรงมันก็ต้องมีสีห้องอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ผมนึกว่าเปลี่ยนหัวใจเทียมคือเอาหัวใจของเราเนี่ยเอาออกไปเอาหัวใจเทียมอันหนึ่งมาใส่แทนแล้วหัวใจเทียมที่ว่ามันก็อยู่ในร่างกายเป็นอย่างนั้นไหมครับ
ครับ ครับ คือที่ เข้าใจเนี่ยจริงๆแล้วก็เข้าใจไม่ผิด
ครับ
ในต่างประเทศคำว่าหัวใจเทียมที่ artificial heart
ครับ
เอาหัวใจออกหัวใจใหม่ใส่
อืม
แต่ว่าเพื่อความเข้าใจของพวกเราเองเนี่ย
ครับ
เราก็เลยใช้ เรียกไอ้ตัวอุปกรณ์นี้ว่าหัวใจเทียม ซึ่ง
ครับ
ไม่ได้เอาหัวใจเก่าออก
อ้าวเหรอครับ
แต่ว่าเราเอาท่อนี้ใส่เข้าไปในหัวใจ เพื่อจะดึงเลือด
ครับ
ออกมาจากหัวใจ
ครับ
แล้วปั๊มเลือดแทนหัวใจ
ครับ
เข้าไปที่เส้นเลือดเส้นนี้
ครับ
นั้นปกติอันนี้มันปั๊มเข้านี่ไม่ได้
ครับ
เราก็ต่อปั๊มเพื่อจะเข้ามาในนี้
อ๋อ มีอีกปั๊มหนึ่ง
มีอีกปั๊มหนึ่ง
แล้วปั๊มนี้อยู่ในตัวเราไหมครับ
ปั๊มนี้อยู่ในตัวเรา
ฝังอยู่ในตัวเราเลยผ่าติดเข้าไปในนี้
ฝังอยู่ในตัวเรา อยู่ฝังอยู่ข้างใต้นี้เลย
ครับ
นะครับ แต่ว่าเราจะมีแค่สายไฟที่ออกมาจากร่างกาย
อุ๊ย
เพื่อจะต่อเข้ากล่อง control
โอ้โฮนึกถึง Iron Man มีอะไรแถวๆนี้ครับ <chuckles> ประมาณอย่างนั้นแต่ว่ามันจะเป็นหัวใจเทียมอันหนึ่งมันอยู่ตรงนี้อีกก้อนหนึ่งอยู่ตรงนี้
ครับ ถูกต้องเหมือนเลยฮะ ประมาณนั้น ก็จะมีหัวใจเทียมก็จะอยู่ข้างล่างวางตรงนี้
ครับ
จะมีท่อเนี่ยที่เราจะเสียบเข้าไปในหัวใจห้องซ้ายล่าง
ครับ
นะครับ ก็จะเสียบเข้าไปในนี้
ครับ
นั้นเลือดมันก็จะออกมา
ครับ
ก็จะเข้าปั๊ม
ครับ
ปั๊มก็จะปั๊มเลือดเข้าเส้นเลือดเทียม
ครับ
เส้นเลือดเทียมก็จะมาเย็บเข้ากับเส้นเลือดเส้นนี้
ครับ
ก็คือเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงร่างกายทั้งหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้กล้ามเนื้อนี้ทำงานไม่ได้ไม่เป็นไร
ครับ
เรามีปั๊มทำงานแทนใช่
ทำงานแทน อืมเท่ากับปั๊มนี้ทำงานแทนหัวใจห้อง
นะครับ ซ้ายล่าง
ซ้ายล่างเท่านั้น
ครับ ครับ
ห้องอื่นยังใช้หัวใจเดิมปกติ
ของเขาอยู่ ใช่
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่หัวใจมันข้างขวาก็แย่ไปด้วยเนี่ย
ครับ
อาจจะต้องมีอีกปั๊มหนึ่งต่อสองปั๊ม
อืม อาจารย์ครับหน้าตาของหัวใจเทียมที่ว่าเนี่ยมันเป็นไงฮะ หัวใจเทียมจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรและจะทำงานได้เหมือนหัวใจจริงหรือไม่ติดตามได้ในตอนที่2ของหัวใจเทียม